สวัสดีครับวันนี้พบกับผม Gamer อีสานนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับแอป อี แซด Money นะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตการถอนนะครับ ตอนนี้คะแนนของผมก็ ห้าหมื่นหกพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ คะแนนแล้วนะครับ ก็ประมาณ ห้าสิบหก บาทนะครับ แอปนี้ผมก็ทำเมื่อคืนนี้นะครับ ผมก็ได้คะแนนมานี่ครับ ห้าพัน เมื่อคืนนี้ก็ สามพัน แปดพัน คะแนนนะครับ เมื่อคืนนี้นะครับ ประมาณตีหนึ่งนะครับ ผมทำ แล้วก็นี่ครับ ตัวนี้ของ True Money นะครับ ใครยังไม่ทำ ดาวน์โหลดมาให้เข้าสองวันนะครับ วันแรกก็ได้ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ วันที่ วันที่สองอีก สองพันแปดร้อย นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาถอนให้ดูเลยนะครับ เดี๋ยวครับ ผมยังไม่ล็อกเช็คอินรายวันเลยครับ เดี๋ยวผมขอเช็คอินรายวันแป๊บครับ โอเคครับ วิดีโอก็จบไปแล้วครับ ผมก็กากบาทออกนะครับ เช็คอินรายวันไปครับ วันที่ห้า ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ทำสามภารกิจก็จะได้สามอีก สามพัน คะแนนนะครับ ถ้าถอนอีกครั้งผมก็ได้ สองพันห้าร้อย อีก สองพันห้าร้อย คะแนน ล็อกอินสามวันก็ ห้าร้อย คะแนนเหมือนเดิมนะครับ ก็รีเซ็ตมาเรื่อยๆครับ ส่วนตรงนั้น มาดูการถอนนะครับ กดมาที่ True Money นะครับ ตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นบัตรธนาคารนะครับ ยังไม่มีนะครับ มีแต่ True Money Wallet นะครับ โอเคครับ ไปถอนกันเลยครับ กดเข้าไปครับ โอเคครับ พอเพื่อนๆกดเข้ามาแล้วก็จะเป็นหน้านี้นะครับ ให้เพื่อนๆใส่เบอร์มือถือ Wallet นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อของเรานะครับ ที่ผูกบัญชี Wallet นะครับ ให้เพื่อนๆใส่ไปเลยนะครับ โอเคครับ พอกดเสร็จก็จะมาเป็นหน้านี้นะครับ กดตกลงไปเลยนะครับ โอเคครับ กดถอนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เหลือ หกพัน คะแนนนะครับ เหลือ หก บาทนะครับ มาดูประวัติ นี่ครับ ถอนไปประมาณเที่ยงนะครับ รอเงินเข้านะครับ โอเคครับเพื่อนๆครับ เงินก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวนะครับ เนี่ยครับ กดไปที่กระดิ่งนะครับ ตรงมุมด้านบนนะครับ เข้ามา เนี่ยครับ เงินก็ได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ถอนปุ๊บเข้าปั๊บนะครับ รอไม่เกิน สี่ถึงห้า นาทีนะครับ เงินก็เข้ามาแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม ถ้ามีอะไรสงสัยฝากคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปด้วยนะครับ